ครับที่เมื่อกี้แสดงไปเนี่ยก็เมื่อประมาณสักห้าหกเดือนก่อนนะฮะซึ่งผมก็ไปรำมวยโดยปกติแล้วก็มาเจอ อาจารย์เฉินเส้าถิง ซึ่งอาจารย์คนนี้ก็เป็นแพทย์จีนด้วยกัน แล้วก็พอดีลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยก็เคยเรียนไทเก๊กด้วยกันก็เลยแนะนำบอกว่าหมอหยาง มาเรียนคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น เขาเรียกว่าอี้จริงๆเราก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงเพราะว่า ก็ผมก่อนหน้านั้นผมก็เคยเล่นไทเก๊กมาก่อนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า ชี่กงเนี่ยในเมืองจีนเนี่ยมันมีเป็นพันๆอย่างที่จริงๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่บางคนก่อนจะเล่นมวยเนี่ยถ้าได้ฝึกแล้วเนี่ยโครงมวยมันจะมีความถูกต้องเพราะว่า ร่างกายคนเราเนี่ย ด้านนอกก็คือผิว ลงจากด้านนอกลงไปปุ๊บเนี่ยลึกลงไปก็คือกล้ามเนื้อจากกล้ามเนื้อลึกลงไปก็คือเส้นเอ็นจากเส้นเอ็นลึกลงไปก็คือกระดูกจากกระดูกลึกลงไปเนี่ยก็คือภาวะของระบบเลือดนะระบบเลือดไม่ใช่หลอดเลือดเพราะว่าทุกในผิวหรือว่าเส้นเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกเนี่ยมีเลือดอนูอยู่แต่ว่าในระบบเลือดเนี่ยมันจะเข้าไปในระบบของภายในซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของระบบของหัวใจกำหนดเลือดพอสมควรคำว่าชี่กงเนี่ย คำว่ากงเนี่ยมันเป็นเหมือนศูนย์รวมพลังอยู่แล้วถ้าเราทำปฏิบัติต่อเนื่องแต่ต้องมีความมานะอดทนพยายามบางอย่างต้องยอมเมื่อยเพื่อให้เกิด เพราะว่าบางคนเนี่ยเหมือนเหมือนธรรมะนั่งขัดสมาธิก็ดีหรือว่านั่งแบบไหนก็ดีโดยที่ไม่เปลี่ยนท่านานๆเนี่ยมันจะมีอาการปวดเมื่อยเวทนาแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะนั้นอีจริงๆส่วนหนึ่งถ้าเขาวางแพทเทิร์นในการที่ถูกต้องแล้ว ในโครงเนี่ยที่เราผิดรูปมันจะปวดเมื่อยมากกว่าปกติซึ่งบางทีเมื่อกี้ผมยืนกลางแขนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองถ้าเกิดเรามองเนี่ยก็เหมือนเด็กโดนทำโทษแต่เวลาโดนทำโทษเนี่ย บางครั้งมันโดนบังคับแต่ในกรณีเราถ้าเราหาในผลประโยชน์ในจุดของพลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ยบางครั้งเราทำด้วยใจน้อมรับ บางครั้งจิตที่น้อมรับเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เราผ่อนคลายในในจุดนั้นมีความกระตุ้นมานะแต่ว่าถ้าเกิดเราโดนทำโทษเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราโดนบังคับกล้ามเนื้อมันจะหดเกร็งมันจะเมื่อยเมื่อไหร่อาจารย์จะเรียกให้ลงสักทีเห็นไหมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแตกต่างกัน เวลาเรายืดออกไปปุ๊บเนี่ย เส้นที่มันเมื่อยล้าเนี่ยมันจะเมื่อยล้าจาก กล้ามเนื้อก่อนเพราะกล้ามเนื้อเป็นมัดใหญ่สิ่งที่กล้ามเนื้อเป็นมัดใหญ่เนี่ยมันจะค่อยๆถูกสลายจากการ โน้มถ่วงของโลกเวลาพอเรายืนไปเนี่ยความ balance center ระหว่างขาสองข้างที่ยืดออกนะระหว่างมือสองข้างที่ยืดออกมันต้องหาความ balance บางคนเนี่ยไหล่ทรุดไหล่เอียงไหล่ตกไหล่เบี้ยวไหล่ปวดทำภาวะที่แขนข้างใดข้างหนึ่งนานๆถนัดขวาทำซ้ายขวาถนัดซ้ายทำ ทำซ้ายซึ่งเวลาพอทำนานๆเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อบางรูปเนี่ยเปลี่ยนไปเราวัดความ balance แล้วเราต้องมีสติในการมองว่าหาความ balance ตรงนั้นให้สมดุลเพราะฉะนั้นเวลาพอเกิดความสมดุลแล้วเราจากความเมื่อยมันก็จะเป็นการไม่เมื่อยจากการไม่เมื่อยมันก็ส่งผลถึงแรงที่ผลักจากใต้ฝ่าเท้าเนี่ยขึ้นมาสู่ฝ่ามือบางคนรับรู้ไม่เหมือนกัน รับรู้พอถึงระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยมือมันจะอุ่นโดยธรรมชาติมันจะมีความวุบๆอยู่ใต้ใต้ฝ่ามือ นะฮะซึ่งตรงนั้นน่ะพอเรารับรู้ตรงนั้นปุ๊บเราแค่เห็นแล้วก็พอแล้วก็ยอม หลังจากนั้นเปลี่ยนท่าใช้กำหนดในการลมหายใจเข้าเพื่อเก็บลมปราณถึงตันเถียนแล้วก็ออกเพื่อเปลี่ยนท่าหลังจากนั้นพอเปลี่ยนท่าเนี่ย จากเส้นเอ็นที่เวลาพอโดนยืดถึงระดับหนึ่งแค่เรามู แขน บิดเข้ามาแค่องศาแค่เก้าสิบองศาเนี่ย ความเปลี่ยนของเส้นเอ็นตรงนี้รับรู้ได้ด้วยด้วยปัญญานะจากปัญญานี้มันยืดออกมาปุ๊บเนี่ยแต่ละท่ามันจะค้างไว้จนแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะห้านาทีสิบนาทีหรือสิบห้านาทีขึ้นอยู่กับระดับของความพยายามมานะหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยปรับโครงจากนี้ ดึง ดึงพลัง นะด้านหลังก็โดนยืดออกด้านหน้าก็โดนยืด ยืดยืดขึ้นไปเพราะนั้นมันจะเหมือนกับเป็นแรงที่ดันพร้อมกันมันจะตึงตรงสะบักระหว่างมือตรงนี้จะโดนยืดเส้นเอ็นเห็นไหมเส้นเอ็นตรงนี้ก็จะโดนยืดพอหลังจากตรงนี้โดนยืดปุ๊บเนี่ยเราค่อยมาปรับในลักษณะของแนวเส้นเอ็น ซึ่ง นะเก็บเก็บตรงช่วงผ่อน ศอกมันก็จะโดนทิ้งศอกก็โดนทิ้งเหมือนเหมือนปรับมวยถ้าถ้าพวกนี้คุณได้เนี่ยไทเก๊กจะทำให้พัฒนาดีขึ้นปรับมวยตรงนี้มันจะเป็นผลักดันเหมือนกันไหว้พระแต่มันจะเกิดวงกลมนะฮะศอกเนี่ยตรงนี้มันจะทิ้งออกมาแล้วตรงนี้จะเหมือนกับมีอะไรรองรับระหว่างช่วงท่อนแขนทั้งสองข้าง นะพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีวงกลมอยู่ด้านใน นะหลังจากนั้นถ้าเกิดเป็นมวยจีนเนี่ย ก็คือผลักจากตรงตรงวงกลมเนี่ย แทงเข้าคอ ซึ่งแทงเข้าคอตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกเทียนถูมันจะเป็นลมปราณที่เป็นเส้นชงไม้ซึ่งเส้นชงไม้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้วงจรเนี่ยเดินจากชงไม้เข้าถูไม้แล้วเข้าเข้าในลักษณะเป็นวงกลมของต้าชงเทียนนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอผ่อนปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามือเส้นเอ็นตรงนี้โดนยืดออกโดยโดยโดยธรรมชาติเพราะมันมันจะโดนบิดในโครง หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้มือวูบวูบวาบในลักษณะเราผ่อนคลายแค่มองแล้วรับรู้พร้อมกับปล่อยมือตามอิสระแล้วก็หดขาลงมา ลองไปปฏิบัติดูฮะตรงนี้ค่อยๆปรับนี่เป็นท่าแรกของคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นนะครับ